สวัสดีงามๆครับ สวัสดีงามๆยามแม่ตอนนะครับเนาะ แม่ตอนนี่ปี่น้อยจะ แกงแคไก่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ผ่อนะครับ มาผ่อผักแกงแคปี่น้อยครับ มีผักแกงแคสะปะสะเปดนะครับเนาะ อันนี้กับใบพริกเนาะ ใบพริก ใบผักเผ็ดผักขาดครับ อันนี้กับ ผักแกงแคใส่ได้กู้อย่างครับเนาะ อันนี้กับดอกงิ้ว นี่ครับ ผักแกงแคต๋ามฮั้วต๋ามอันนี้บ้านปี่น้อยครับ ใส่เห็ดขอน เห็ดหูหนู หูหลัวะ ใส่ได้หมดครับ ผัก ใส่ผักหลายๆ นะครับเนาะ แกงแคไก่ ปี่น้อยใส่ผักหอมแย่ด้วยนะครับ แกงแคไก่ ผักปอมเปอ ผักแคเนาะ ผักชะพลู ใบอีเลิศเนี่ย หยังก็ว่ากันไปครับ ผักละ ผักขา ขาดบ่ได้ครับ เนี่ยครับ วันนี้ปี่น้อยแกงแคไก่นะครับเนาะ มาผ่อวิธีทำแกงแคไก่ร้านปี่น้อยขี้เหล้ายะข้าวลำครับ มาเริ่มแกงกันเลยครับ ไก่ครับ สับเรียบร้อย อันนี้เป็นพริกแกงนะครับ เป็นพริกแกงเหนือของปี่น้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำนะครับ แกงได้หลายสิ่งหลายอย่างครับ ทักได้ถามได้ในอินบ็อกซ์ในข้อความเพจนะครับ พิมพ์คำว่ากับข้าวเหนือทำง่ายๆ นะครับเนาะ ทักอินบ็อกซ์ ทักข้อความไปได้เลยครับ มีแอดมินรับจัดส่งหื้อนะครับเนาะ เอามาผัดมาคั่วกับไก่หื้อมันหอมก่อนนะครับ คั่วพริกหอมๆ ครับ ใส่ไก่หลายๆ มันตึงลำ ความจริง คำว่าแกงแคบ้านเฮานี่จะบ่เน้นเนื้อสัตว์นะครับเนาะ เน้นผักครับ ใส่ก็พอแล้วครับ เติมน้ำได้เลย น้ำมาใส่ครับ เป็นแหมหนึ่งเมนูตี้ลำสุดยอดบ้านเฮานะครับเนาะ รอน้ำเดือดครับ น้ำเดือดแล้วครับ แกงไก่ไปเมินๆ ก่อนครับ เพราะว่าปี่น้อยใจ๊ไก่เหนียวนะครับเนาะ แกงไปเมินๆ ครับ เอาไก่สุกไก่เปื่อยก่อน ค่อยมาใส่ผักแม่ลูนครับ แกงไปเมินนักหนานักแกครับ ไก่เริ่มเปื่อยแล้วก็ผักใส่เลยครับ ผักที่เฮาเตรียมไว้นะครับเนาะ ใส่ไปหมดเลยครับ ใส่เลย เก็บไว้สามอย่างครับ ผักละ ผักแค ผักปอมเปอ สะระนง สะระ ไอ้หยังก็หอมแย่ ไว้ใส่แม่ลูนสุดครับ เติมห้าไปหน้อยครับ ผักใส่แกงแค จะเติมต๋อนตี้เฮาคั่วพริกก็ได้นะครับ ครับ แกงแคไก่ปี่น้อยครับ ยังบ่แล้วเตื้อ เดี๋ยวปี่น้อยจะเยียะหื้อผ่อเรื่อยๆ ครับ มาปรุงรสกั๋นไปตวยครับ ชูรสใส่ไปเหียน้อย ผงปรุงรสใส่ไปเหียน้อยครับ มีพริกแกงปี่น้อยแล้วก็ใส่ปรุงสองอย่างสามอย่างเต้าอี้ละครับ รอหื้อผักสุกนะครับเนาะ แกงไก่ แกงแคหอย ใส่ข้าวคั่วครับ มันจะได้หอมๆ ข้นๆ เนาะ ข้าวหอมข้าวคั่ว จะเอาข้น เอาบ่ข้นก็สุดแท้แต่เฮานะครับเนาะ แล้วแต่มักแต่ชอบ หอม หอม มันหอมข้าวคั่วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นะ เต้าอี้ก็ปอเลย สามสี่อย่างสุดท้ายครับ ผักละ ผักแค หอมแย้ ใส่มะรุนหมูครับ มันจะได้หอมๆ นะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ใส่หอมแย้ไปซ้ำหอมครับ โทษ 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 ระวังนะครับ มากิ๋นกับข้าวร้านปี่น้อย ระวังลูกโดดนะครับ ปี่น้อยจะใส่ลูกโดดไปตวยนะครับเนาะ โอ้โห นี่นะครับ กับข้าวบ้านเฮา แกงแคบ้านเฮา แกงแคข้าวคั่วครับ อยากกิ๋นแบบนี้มาร้านปี่น้อยครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เต้าอี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เมนูบ้านๆ เฮานะครับเนาะ โอ้ แต่มันความเป๋นเหนือเป๋นเมืองเฮาขนาดครับ แกงแคไก่ แกงแคไก่ แกงแคกบ แกงแคหอย มีหมดครับ มาร้านปี่น้อยครับ แกงแคหนังควาย กุ้งควาย มีหมดครับ อยากกิ๋นหยังสั่งปี่น้อยครับ ผักป้อมใบหอมโรยเหียน้อย เป๋นแหมนึ่งเมนูตี้สุดยอดกับข้าวบ้านเฮาครับ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ สวัสดีครับ